ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงพ่อน้อย นาวารัตน์ วัดศรีษะทอง จังหวัดนครปฐม จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เป็นเหรียญที่จัดสร้างแจกเนื่องในงานฝังลูกนิมิต วัดศรีษะทอง ลักษณะเป็นเหรียญรูปทรงเสมาหูในตัว ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อน้อยครึ่งองค์ ด้านบนมีข้อความว่า หลวงพ่อน้อยนาวารัตน์ ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นรูปพระราหูอมจันทร์ มีข้อความว่า ในงานผูกพัทธสีมาวัดศรีสะทอง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม พศ สองห้าศูนย์ห้า เหรียญรุ่นนี้สร้างและปลุกเสกถึงสองครั้ง โดยครั้งแรกปลุกเสกโดยพระอาจารย์กริ่ง วัดโพเลี้ยว โดยพระอาจารย์กิ่งจะจารยันคูไว้ที่ด้านหน้าและด้านหลังเหรียญ แล้วนำกลับมามอบให้อาจารย์ปิ่นพุทธาภิเษกอีกครั้ง โดยมีพระเกจิชื่อดังในยุคนั้นของจังหวัดนครปฐม อาทิเช่น หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม เป็นต้น หลวงพ่อน้อยคันธโชโต วัดศรีสะทอง จังหวัดนครปฐม มีนามเดิมว่าน้อยนาวารัตน์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสามสิบห้า ตรงกับวันแรม สิบสาม ค่ำ ปีมะโรง ที่บ้านตำบลศรีษะทอง ครั้งเมื่ออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นนิมิตหมายที่ดีในวันพฤหัสบดีขึ้น สิบสอง ค่ำ ปีฉลู ตรงกับวันที่ สิบสี่ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ในบวรพุทธศาสนา ด้วยความศรัทธาแน่วแน่ที่มีอยู่เป็นนิสัย โดยมีพระอธิการยิ้ว เจ้าวาดวัดแคเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการเกิด วัดงิ้วลายเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระภิกษุมุน วัดกลางคูเวียง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า คันธโชโต หลวงพ่อน้อยท่านได้อยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดแคอยู่ระยะหนึ่ง จึงย้ายมาจำพรรษาที่วัดศรีสะทอง ในระยะนั้นหลวงพ่อลีเป็นเจ้าวาดอยู่ และท่านก็ได้ศึกษาวิชาการต่างๆ ที่ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อไตเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสะทอง เช่น วิชาการสร้างวัวธนูและราหูอมจันทร์เป็นต้น เมื่อหลวงพ่อน้อยได้มีพรรษาที่สูงขึ้น พอดีกับพระอธิการช้อยซึ่งเป็นเจ้าวาดได้ลาสิกขาไป บรรดาญาติโยม อุบาสก อุบาสิกา จึงได้นิมนต์หลวงพ่อน้อยขึ้นเป็นเจ้าวาด ท่านได้ปฏิบัติตนตามสมควรให้สมเจตนาของญาติโยม และพัฒนาวัดจนมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ต่อมาได้รับตำแหน่งเจ้าคณะตำบล ปกครองวัดในเขตตำบลของท่านเป็นตำแหน่งสุดท้ายก่อนมรณภาพ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่